ได้เข้าป่าดู ว่าไงคะ
ไปเที่ยวค่ะ
คาดหวังว่าจะเจออะไรข้างบน
ไม่เจอ เจอเห็ดเยอะๆค่ะ
เห็ดไหน
เห็ด
เออ
ใหญ่ๆค่ะ
เห็ดใหญ่ปะ โอ้ยเหรอ